นะครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว
อัปเดตการทำบันไดล่าสุดตอนนี้นะฮะ
เราก็จะพาอัปเดตนะคะ ลุงช่างทำบันไดนะคะ
เราเรา
ทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ
สว่างข้างบน แล้วก็
ก็
อิง
รูปแบบแบบนี้นะคะ
ว้ายผู้ใดสิเป็นบ้าเอา
เข้ามาแล้วกดไลค์ใส่หัวใจให้ปุ๊แม่น้องหมิวด้วยนะคะ
บันไดมันก็ห้อนก็ซ้ำเอาเล็กไปตากแดด
ลงคลิปปุ๊บมีคอมเมนต์มาแล้ว
ฝากรับชมคลิป
แม่นลงคลิปปุ๊บไปยังลุงก็ได้เฮ็ดบันไดเล็กว่าท่านวะ
อย่างน้อยสี่ถึงห้านาทีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณต้นฉบับ
จะเอาแผ่นพื้นสำเร็จนะครับแผ่นซีเมนต์บอร์ดนะครับ
จากพี่เสือพา
อ่า
ผมวางข้างบนนะครับ
ไปนะคะ
มาทับอีกที
ข้างบนเหล็ก
คลิปนี้นะคะ
หนึ่ง
อีกทีหนึ่งครับผมแล้ว
เนื่องจากน้องปุ๊
ครับ
ด้านข้างนี้ก็จะทำราวกันตกนะครับผมเผื่อแบบ
ทำครัวอยู่นะคะก็เลย ไม่ได้มาอัปเดตนะคะให้
อ่าป้าแตน
บ้านหลังนึงน่าจะเอาบันไดเอาเหล็กไปทำบันไดอ่ะ
เอฟซี ได้ดูนะคะ
ฮะ
มีวันสามขั้นเลย
ก็
อย่าปากอย่าปาก
ตามนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะบ่าวบ้านนากำลังอธิบายนะคะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ในรูปแบบนี้
อย่าปากเขาเจ้า ปล่อยเขาเจ้าไปรวดเขาเจ้าอยู่ในโฮมเขาเจ้าว่านะ
อันนี้ก็มีทั้งหมดกี่ขั้น
นะคะ
เพิ่นสิบอกว่าเฮือนข่อยเฮือนเจ้าพร้อมบ่ เฮือนเจ้าพร้อมบ่
<laughs> คนคอยบันไดปูน
อ๋อเฮือนเจ้าบันไดปูนเฮือนข่อยบันไดเหล็กดิ
หนึ่งสองสามสี่
เจ็ดขั้นครับเจ็ดขั้น
ห้าหกเจ็ดอ๋อ
เลขที่ครับผม
เลขเจ็ด นะฮะเลขขี้นะครับ
เลขเจ็ดนะครับ บันไดเจ็ดขั้น
นี่มันกว้างเท่าไหร่นะเนี่ย
ฮะ
ประมาณกี่เซนเนี่ยความกว้าง
ความกว้างเหรอความกว้างมันต้องวัดทั้งหมดครับ น่าจะได้ประมาณสัก อันนี้ผมไม่ได้วัดนะ ผมตัดเหล็กผมตัดแปดสิบสองเพื่อใส่ข้างใน
ประมาณแปดสิบเก้า แปดแปดแปดเก้าแปดหกแปดเจ็ดนี่แหละ
ความกว้างของบันไดนะครับผม โอ้เก้าสิบสอง ความกว้างเก้าสิบสองโอ้งวดนี้เก้าสองสองเก้าด้วยพี่น้องเด้อ
<laughs> เดินขึ้น
เดี๋ยวเราตัดแผ่นพื้นมาใส่อีกนะพี่เสือ อันนี้ถ้า เอฟ ซี ถามบอกว่าพอติดตัดแผ่นพื้นใส่อีกอยู่
อืม
อันนี้เป็นตัวเอาว่างแผ่นพื้น
อ่า
นะครับ
เอฟ ซี กลัวลุงร้อนไม่ใช่อะไรหรอก เป็นห่วง
พันยันพันยันห่อนตีน
<laughs>
เอฟ ซี ยันห่อนตีน ก็จะทำด้านด้านนอกนี่ก็จะทำราวกันตกนะครับผมเนาะ
อืม
ทำราวกันตกอยู่นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดขั้นบันไดก่อนนะครับ
ราว ราวนี่มันต้องขนานขึ้นไปไหมหรือว่ายังไง ตอนทำราวนะ
ทำราวก็ต้องขนานขึ้นไปดิพี่
เหรอ
ครับ
คือเชื่อมไปกับเหล็กนี่เลยเหรอ
อ้าวขอบนี่ไง ก็เชื่อมใส่ขอบนี่สิครับ
อ๋อ เชื่อมใส่ขอบนี่เลย
โอ้จะเอามาปูดมาทำไมพี่
อ๋อ
<laughs> ตัดเหล็กเชื่อมขอบใส่ขอบนี้เลยครับผม
อืมอืมอืม
ไม่ใช่ เอฟ ซี สงสัยแล้วแหละ คนเราเองนี่แหละสงสัย
อ๋อคนเราเองสงสัยไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว คนที่ถามนี่สงสัย
ไม่ ของผมอ่ะ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าอ่า แนะนำให้ลุงอย่าทำไมไม้มีเยอะแยะทำไมไม่เอามาทำบริษัทวะ
อ่า
ไม่กับปวกกินแล้วพี่น้องนะครับอยู่กลางแจ้งขนาดนี้นะครับ
อืม
ปวกกินถึกแดดถึกฝนมันก็ติดหูติดพังตามกาลเวลานะครับผมแต่ว่าเหล็กมันติดใส่ได้โดนนะครับ
อืม
แต่พื้นน่ะพื้นเหยียบไม่ใช่พื้นเหล็กนะครับผมนะพื้นเหยียบจะเป็นพื้นซีเมนต์บอร์ดนะ ที่นะ อันนี้เป็นดาดฟ้าเล่าเหรอครับผม ถึงมันสิฮ้อนกับบ่แม่นเฮามายางน้ำเพิ่นดอกครับผมพี่น้องนะกะสิเว้าก็เว้าตรงๆอะนะ
เพื่อนผู้เดียว
เออถึงเราสิเอาบันไดเหล็กกับฮ้อนกับบ่แม่นเฮาฮ้อนเด้ครับผม เล่าฮ้อนครับผมกะซ้ำเล่า <laughs> แต่อันนี้ก็มาขอขายขอสงสัยให้ เอฟ ซี ถือดอก นี่ถ้าผู้สงสัย ถ้าฮ้อนถ้าฮ้อนตีนกับตีนเล่าได้ครับผม ว่าตีนเฮากันแล้วกันล่ะ เอฟ ซี อยู่ข้างบนยังเหลือแผ่นพื้นอีก แผ่นหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็เฮ็ด ไว้นี่นะครับผมประท่านได้ซื้อมาครับผมแผ่นพื้นประท่านได้ซื้อมา เอฟ ซี เอ้ย เย็นเด้อ
เป็นซีเมนต์บอร์ดแบบที่ปูพื้นอันนี้ไหม
ฮะ
เหมือนกันไหม
ใช่ซีเมนต์บอร์ดเนี่ยตัวนี้แหละที่ปูพื้นนี่แหละ
อืม
นี่ครับซีเมนต์บอร์ดแบบนี้นะเห็นบ่อยู่ข้างแท่งผุนมันยังยังอยู่แผ่นหนึ่งพุ่นอ่ะ เห็นไหมครับ
อ้าว ยังมีอยู่แผ่นหนึ่ง
ไม่ไอแผ่นหนึ่งก็เหลือปูข้างหน้านี่ไง
อ๋ออยู่ขอบ
แต่แต่
เอาขึ้นมาขึ้นมาเขาอยากขึ้นนะมา
โน้น
แต่ลุงยังไม่ได้ตั้งเสาไงเราขึ้นมาเราขึ้นมาส่องดูข้างบนดีกว่า
อืม อืม
ขึ้นมาสืบหรือขึ้นมาเสือก
ขึ้นมาสืบครับสืบไม่ได้เสือกครับ <laughs> ขึ้นมาสืบนะครับผม
เออ สืบก็บอกสืบนะ
อันนี้นะครับผมฝักบัวก็คือลุงจะทำอ่าเป็นแบบอาบน้ำเอาดอครับผมแกจะมาอาบน้ำบน
อาบน้
เอามาไว้เสือเสือเขาถอดออกมาเขามาไว้นี้
ดาดฟ้า เอาตีคนนึกว่าจะมา <laughs> อาบน้ำนั่นไง
ำอาบแสงจันทร์
เอออาบน้ำใต้แสงจันทร์นะวะ เออ เห็นเอาฝักบัวมาว่างไว้ทั้งนี้นะ
เออ
เออเดี๋ยว เอฟ ซี ที่ถามนะขอได้บอกก่อน
เรียก เอฟ ซี สงสัยแล้วพวกเจ้าเนี่ยสงสัย
อ๋อตี บอล เอฟ ซี เห็นปะ พวกคอยเอง ก็อันนี้ที่ยังไม่ปูนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี สงสัยอีกว่าทำไมไม่ปูให้เสร็จ
อ่า
เพื่อนให้ได้ตั้งเสาครับ
เอฟ ซี สงสัยใช่ไหม
เพื่อนให้ได้ตั้งเสาครับผมถ้าปูแผ่นพื้นทับไปปุ๊บตั้งเสาขึ้นมาปั๊บ เออมันก็จะได้บากแผ่นพื้นหลายครับผมมันจะได้ตัดแผ่นพื้นครับถ้าปูแผ่นพื้นมันสิเต็มแม่นบ่
อืม อืม
อ่ามันจะปูแผ่นพื้นเต็มปุ๊บทีเนี้ย เราก็นะที่แบบมาตั้งเสามันก็จะต้องตัดแผ่นพื้นอีกนะ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดทีเดียวคือ ตั้งเสาก่อน ค่อยสิเอาแผ่นพื้นมาปูนะครับผม
ครับ
อันพวกเจ้าบ่ต้องห่วงนะครับผมเทิงหนีเล่าขึ้นมาผู้เดียว ตกกระตกเล่าผู้เดียวครับผมนะ
แม่บอกเจ้าจะมาไล่สวน
บ้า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  นั่นแหละครับผมกับ เอฟ ซี ญาติ เอฟ ซี สงสัยนะ
อ่ะสงสัยอะไรอีกก็ให้ถามมาในคลิปนี้
ถ้าสงสัยอย่างอีกถามมาในคลิปนี้นะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำ
มาเล่าสิอาบน้ำใต้แสงจันทร์อีหลีบ่
จิ๊บเมื่อกี้ เอฟ ซี สงสัย
สงสัยปะ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำคลิปให้ดูอีก
ว่าลุงไม่ทำที่จับบันได
อ๋ออธิบายในคลิปนี้ไปแล้วครับ
ไม่ไม่ยัง
เดี๋ยวไปดูในคลิปผมไง
ไปดูในคลิปมนโอมชาแนล
เอฟ
อ๋อไปดูในคลิปบนโอมก็ได้นะครับ
แล้วแล้วตรงนี้ไม่ทำระเบียงบอกจิ๊บจิ๊บตรงนี้ไม่ทำระเบียงบอก
อธิบายไปแล้วครับอธิบายไปแล้วครับ ตกกระซามเล่าครับผม
อยากทำอยู่แต่ว่ามันไม่มีงบ
อ๋อมันไม่มีงบ
ตกกระซามเล่าครับ
แล้วตรงนี้ไม่ไม่ทำระเบียงบอก
ทำเหมือนกันแต่
อย่าถามตกกระซามเล่าจังวะห่วย
แต่มันยังไม่มีงบ
อธิบายไปแล้วว่าตกกระซามเล่าจังวะ
อ๋อ
เออ
อะไรที่มันลำดอก
มันก็ต้องขาย โปรเดือนมีนาคมให้ได้สักพันชุดก่อน
อ๋อ
อ๋อ เอฟ ซี ต้องสั่งซื้อโปรแล้วไม่งั้น
เออต้องสั่งโปรเยอะๆนี่จะได้ต่อเติมให้
จะได้เอามาต่อเติมตรงนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวลุงชักกระตก
สวยงามไวๆ
เอาอันนี้เดินเหยียบนะไม่เตือน
อืมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหยียบได้นะ
ได้
โอ้เราก็กลัว
มันแผ่นมันอันนั้นอยู่
ขาสั่นเพิบเลยเมื่อกี้บอกไม่ได้
แผ่นมันอยู่กับพื้นอยู่ มันแข็งไง โอ้ดอกไอ้นี่เป็นดอกอะไร
ดอกประดู่บ่ดอกอะไรอ่ะ
ดอกเอียงก่อน ดอกดอกโซจิกโซจิก
อ๋อต้นจิกก่อนเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ดอกอีก
มุจลิน แม่นบอก
เฮ้ยทำไมชื่อเพราะพุจลิน
จะเป็นต้นจิก
ต้นมุจลิน
อ๋อมุจลินหรือต้นจิก
มันเอ่อพญามุจลินนาคราชบ่ โอ้มาจากนี่บ่
อืม งาม
มันกำลังออกใบออกดอก ใบไม้ก็ออกดอกก็ออก เอา ที่ผมเห็นแล้วมันมันมืด โอเคนะครับผมเอ่อผู้ใดสงสัยก็ถามมาอีกด้วยครับพอดีผมจะได้ตอบข้อสงสัย
อืม
เอฟ ซี เพราะสิริจะได้คลิปบอก
จะได้คลิปไปเรื่อยๆบ่
จะได้คลิปเรื่อยๆนะครับผมผู้ใดสงสัยยังอีกถามอีกครับผม
เอฟ ซี สงสัยแล้วถามเลย
อืม
ถามมาได้ในคลิปนี้แหละ
อ่านะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะครับ
ครับผม ถ้าจะเอาไปส่งของเอาของไป
ก็
ฮะ
มานะ
อ่ะอ๋อมันถ้า
สงสัย
มันก็ตกกันตัว
เหยียบไปมันก็ตกเลยลุง โอ้ยหนอ
พัสดุมาของใคร
เออของใคร